สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำนายวันเกิดนะคะ ตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย แล้วก็วิชาเลข7ตัว9ฐานทางไทยระบบจันทรคตินะคะทำนายดวงด้วยวันเกิดนะคะ วันนี้มีท่านไหนที่เกิดวันอาทิตย์ไหมคะ ดวงของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านจะมองหาความสำเร็จ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มองหางาน มองหาอาชีพ มองหางานต่างประเทศนะคะ ท่านก็จะสมหวังเป็นอีกหนึ่งปีที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ การเดินทางก็จะได้เดินทางไกลนะคะ ก็เตรียมพาสปอร์ตเตรียมเงินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนมากจะได้เดินทางไกลโดยการท่องเที่ยวซะมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องงานก็เป็นเรื่องรองนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ อยากจะแต่งงานปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านจะได้มีโอกาสได้แต่งงานกับคนที่คุณรักโดยเฉพาะคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆในเรื่องของการพูดคุยเจรจากัน โดยการมีข้อตกลงอะไรกันไว้ หรือว่ายังทำไม่ได้ตามที่ได้พูดนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ จะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นถึงขั้นแยกกันอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะ มนุษย์เป็นอะไรที่สื่อสารกันได้ ก็อยากจะค่อยๆพูดกันนะ จะได้ไม่เกิดความรุนแรงในเรื่องของความรักและก็ครอบครัวนะคะ นี้ก็เป็นดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นำมาฝากกันในปี 2569 ค่ะ